หลักธรรมที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จค่ะ
เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะว่า บางทีเราก็มีความฝันนะ มีเป้าหมายที่อยากจะไปให้ถึง แต่ทำไมพอมองย้อนกลับไปทีไร เอ๊ะ มันก็ยังอยู่ที่เดิม หรือแบบขยับไปได้นิดเดียวเอง เหมือนมีอะไรบางอย่างฉุดเราไว้ หรือบางทีก็เริ่มต้นได้ดีเลยนะคะ ไฟแรงมาก แต่พอเจออุปสรรคหน่อยเดียว เออกลับรู้สึกท้อใจไปเลย หมดแรงไปดื้อๆซะงั้น มันก็เลยทำให้ฉุกคิดนะคะ ว่า เอ๊ะ หรือมันจะมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่คนเขาใช้กันนะ ที่ทำให้คนบางคนเขาดูเหมือนจะทำอะไรก็สำเร็จไปหมด หรืออย่างน้อยที่สุดก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำได้นานๆ วันนี้เราลองมาคุยกันเรื่องนี้ดูไหมคะ มันมีหลักคิดเก่าแก่ชุดหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เรียกว่าอิทธิบาท สี่ ฟังชื่อครั้งแรกอาจจะดู เอ๊ะ ขลังๆหน่อยนะคะ แต่พอได้ลองทำความเข้าใจดูแล้วเนี่ย กลับพบว่า โห มันเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิด แล้วก็น่าทึ่งมากตรงที่มันไปสอดคล้องกับความเข้าใจเรื่องจิตใจ เรื่องสมองของคนเราในยุคนี้ แบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ คือมันไม่ใช่เรื่องของการสวดมนต์อ้อนวอนนะคะ แต่เป็นเหมือน สี่ คุณสมบัติ หรือจะเรียกว่า สี่ พลังใจก็ได้ค่ะ ที่เชื่อกันว่าถ้าเราฝึกฝนให้มันมีขึ้นในตัวเราได้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนเครื่องยนต์ชั้นดีเลย ที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน หรือแม้แต่เรื่องง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ
งั้นบันไดก้าวแรกที่เราจะต้องเหยียบขึ้นไปในเส้นทางนี้คืออะไรคะ เริ่มต้นกันที่ตรงไหนดีคะ
จุดเริ่มต้นที่เอ่อสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือสิ่งแรกที่เรียกว่าฉันทะครับ คำนี้ถ้าแปลตรงๆก็คือความพอใจ ความรักใคร่หรือความเต็มใจในสิ่งที่เราจะทำแต่ความหมายมันลึกกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ มันไม่ใช่แค่ชอบแบบผิวเผิน แต่มันคือความรู้สึกยินดี เป็นความปรารถนาที่อยากจะทำให้สิ่งนั้นมันดีขึ้นจริง ๆ จังๆอะครับ
อ๋อ พอจะนึกภาพออกค่ะ คือไม่ใช่แค่ชอบเล่นเกม แต่เป็นความรู้สึกของคนที่รักการเขียนโปรแกรมเกม แล้วอยากจะสร้างเกมดีๆออกมาให้คนอื่นได้เล่น มีความสุขที่ได้ลงมือทำมันใช่ไหมคะ
feel แบบนั้นเลยครับ มันคือแรงขับเคลื่อนที่มาจากข้างในล้วนๆ ที่นักจิตวิทยาสมัยใหม่เขาเรียกว่า intrinsic motivation คือทำเพราะใจรัก ทำเพราะเห็นคุณค่าในตัวสิ่งนั้นเอง ไม่ได้ทำเพราะถูกสั่ง ถูกบังคับ หรือหวังแค่รางวัลคำชมหรือเงินทองเป็นหลัก
อืม เข้าใจค่ะ
ลองนึกดูสิครับ เวลาเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก เราจะรู้สึกมีพลัง ใช่ไหมครับ อยากจะทำมันไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้สึกว่าเป็นภาระ
จริงค่ะ
เราจะใส่ใจในรายละเอียด มีสมาธิจดจ่อกับมันได้นานกว่าปกติ ความเหนื่อยทางกายอาจจะมีบ้าง แต่ใจมันไม่เหนื่อยง่าย ๆ นี่เลยครับ คือพลังของฉันทะ มันทำให้เราเริ่มต้นได้ดี แล้วก็มีแรงไปต่อในระยะยาว ที่สำคัญอีกอย่างนะครับ ฉันทะในความหมายนี้เป็นความพอใจที่สร้างสรรค์นะครับ ไม่ใช่ความอยากได้หรือตัณหา ที่พอไม่ได้ดั่งใจแล้วทำให้เราเป็นทุกข์ ฉันทะคือความปรารถนาดีที่อยากจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ ให้มันงอกเงย มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นบวกมากๆครับ
เข้าใจเลยค่ะ ชัดเจนมาก พอมีฉันทะเป็นเชื้อเพลิงเริ่มต้นแล้ว แต่เส้นทางมันก็คงไม่ได้ราบรื่นเสมอไปใช่ไหมคะ มันต้องมีอุปสรรค มีความยากลำบากเข้ามาทดสอบเราบ้าง แล้วเราจะผ่านมันไปได้ยังไงล่ะคะ
แน่นอนครับ ไม่มีเส้นทางไหนโรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้ว พอเรามีความรักในสิ่งที่ทำแล้วเนี่ย พลังตัวที่สองที่ต้องมีควบคู่กันไปก็คือ วิริยะครับ
วิริยะ
หรือที่เราเข้าใจกันง่าย ๆ ว่า ความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อนะครับ
วิริยะนี่ฟังดูเหมือนต้องขยันมาก ต้องอดทนมาก ต้องสู้ไม่ถอยเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่แค่การกัดฟันสู้ หรือทำไปเรื่อยๆ แบบไม่ลืมหูลืมตาเท่านั้นนะ วิริยะในที่นี้คือความเพียรที่ประกอบด้วยปัญญาด้วยครับ มันคือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดพอเจอปัญหาก็ล้มเลิก แต่เป็นการยืนหยัดที่จะทำต่อไป แม้จะรู้ว่ามันยากลำบาก มันคือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรค แล้วก็พยายามหาทางก้าวข้ามมันไปให้ได้
นึกภาพตามเลยค่ะ เหมือนนักกีฬาที่ต้องตื่นมาซ้อมทุกเช้า แม้จะรู้สึกขี้เกียจบ้าง หรือนักเขียนที่นั่งลงเขียนทุกวัน แม้จะยังคิดพล็อตไม่ออกตาม แบบนี้คือวิริยะใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นความเพียรในลักษณะนั้นเลย
แต่บางทีนะคะ การมีความเพียรอย่างเดียวมันก็อาจจะเหนื่อย หรืออาจจะหลงทางได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเรามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำไป โดยไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียด หรือไม่ได้จดจ่อกับสิ่งที่ทำจริง
ถูกต้องเลยครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราต้องมีองค์ประกอบตัวที่ สาม เข้ามาเสริม นั่นคือจิตตะครับ
ๆ จิตตะ
ซึ่งหมายถึงความตั้งใจแน่วแน่ การเอาใจใส่จดจ่อ หรือการมีสมาธิอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอย่างแท้จริง ไม่ใช่ทำไปแบบใจลอย หรือทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันจนไม่มีอะไรดีสักอย่าง
โอ้โห ข้อนี้ดิฉันว่าท้าทายมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้ที่มีสิ่งเร้าเยอะมาก มีเรื่องดึงดูดความสนใจเราเต็มไปหมดเลย ทั้งเสียงแจ้งเตือนจากมือถือ ทั้งโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่ความคิดฟุ้งซ่านในหัวเราเอง การจะดึงใจให้กลับมาอยู่กับสิ่งตรงหน้าแค่สิ่งเดียวเนี่ย มันยากเหมือนกันนะคะ แล้วมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ การจดจ่อเนี่ย
สำคัญมากครับ เพราะจิตตะเปรียบเสมือนการเอาแว่นขยายไปส่องในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราทำงานหรืออ่านหนังสือ หรือแม้แต่ฟังใครสักคนพูด ถ้าเราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นเต็มที่ เราจะรับรู้รายละเอียดได้ชัดเจนขึ้น เข้าใจเนื้อหาได้ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็ทำงานนั้นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดข้อผิดพลาดลงไปได้เยอะเลยครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
เวลาที่เรามีสมาธิจดจ่อหรือโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเต็มที่เนี่ย สมองส่วนที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูล การเรียนรู้ และการแก้ปัญหาจะทำงานได้ดีเป็นพิเศษเลยครับ เหมือนกับการรวมพลังงานทั้งหมดมาไว้ที่จุดเดียว ทำให้เราคิดอะไรได้ทะลุปรุโปร่งมากขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น
การมีจิตตะก็เหมือนการรวมพลังใจของเราให้มาอยู่ที่จุดเดียวณขณะนั้นนั่นเอง
ใช่ครับ
เรามีทั้งความรักคือฉันทะ ความเพียรคือวิริยะ แล้วก็ความจดจ่อใส่ใจคือจิตตะแล้ว อืม ดูเหมือนจะครบเครื่องแล้วนะคะ แต่ทำไมถึงยังมีองค์ประกอบที่ สี่ อีกล่ะคะ มันคืออะไร แล้วทำไมถึงยังจำเป็นอยู่ค่ะ
องค์ประกอบสุดท้ายนี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวทำให้วงจรนี้สมบูรณ์ และก็นำไปสู่การพัฒนาอย่างแท้จริง นั่นคือวิมังสาครับ
วิมังสา
ครับคำนี้อาจจะไม่คุ้นหูเท่าสามคำแรก แต่ความหมายของมันคือ การใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ตรวจสอบ ทดลอง และประเมินผลในสิ่งที่ได้ทำลงไป
เอ๊ะ หมายความว่าแค่ทำอย่างเดียวไม่พอ ต้องหยุดคิดทบทวนด้วยเหรอคะ ทำไมล่ะคะในเมื่อเราก็ทำด้วยความรัก ความเพียร แล้วก็ความตั้งใจแล้วนี่นา
ลองคิดแบบนี้นะครับ ถ้าเราขับรถโดยมีเป้าหมายที่ชัดเจน อันนี้คือฉันทะ เติมน้ำมันเต็มถัง และเหยียบคันเร่งสม่ำเสมอ วิริยะ และมีสมาธิกับขับขี่ จิตตะ แต่เราไม่เคยดูแผนที่เลย ไม่เคยเช็คสภาพรถ หรือไม่เคยสังเกตป้ายบอกทางเลย คือขาดวิมังสา เราจะแน่ใจได้อย่างไรครับว่าเรากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง หรือใช้วิธีการเดินทางที่เหมาะสมที่สุดครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ อาจจะขับหลงทางไปไกลแล้วก็ได้ หรืออาจจะมีทางลัดที่ดีกว่า แต่เราไม่รู้
วิมังสาก็เหมือนกับการที่เราหยุดเพื่อดูแผนที่ ตรวจสอบเข็มทิศ เช็คสภาพเครื่องยนต์ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเส้นทางหรือวิธีการขับขี่ให้เหมาะสมอยู่เสมอ ซึ่งสิ่งนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยนะครับ กับทักษะที่สำคัญมากในโลกยุคข้อมูลข่าวสารปัจจุบัน นั่นคือ critical thinking หรือการคิดเชิงวิพากษ์
ค่ะ การคิดเชิงวิพากษ์
ครับ การไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ การตั้งคำถาม การวิเคราะห์ข้อมูล และการประเมินทางเลือกต่างๆ อย่างรอบคอบ การที่เราฝึกคิดทบทวนและประเมินผลสิ่งที่เราทำอยู่เสมอเนี่ย มันจะไปกระตุ้นการทำงานของสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ซึ่งควบคุมการคิดขั้นสูง การวางแผน และการตัดสินใจ ทำให้เรามองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น แล้วก็สามารถพัฒนาปรับปรุงตัวเองหรือการทำงานของเราให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำซ้ำๆแบบเดิม โดยไม่เกิดการเรียนรู้หรือการพัฒนาอะไรเลยครับ
ฟังดูแล้ว อิทธิบาท สี่ ทั้งฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสานี่ มันเหมือนเป็นวงจรเลยนะคะ ที่เชื่อมโยงแล้วก็ส่งเสริมกันอย่างสมบูรณ์แบบเลย
และน่าทึ่งตรงที่หลักการเหล่านี้ แม้จะมีรากฐานมาจากคำสอนเมื่อหลายพันปีก่อน แต่กลับได้รับการยืนยันด้วยความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกการทำงานของจิตใจและสมองของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ว่าเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นจริง ๆสำหรับการพัฒนาศักยภาพ การเรียนรู้และการสร้างความสำเร็จและความสุขในชีวิตครับ เราสามารถฝึกฝนคุณสมบัติเหล่านี้ได้จากกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ ลองสังเกตใจตนเองดูว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังทำสิ่งต่างๆ ด้วยพลังใจข้อไหนอยู่บ้าง มีข้อไหนที่เด่น ข้อไหนที่ยังพร่องไป เราก็ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เติมเข้าไปทีละน้อยครับ
ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ดิฉันอยากชวนทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูเล่นๆนะคะ ว่าจากหลักธรรมทั้ง สี่ ข้อที่เราคุยกันมาวันนี้คือ ความรักในสิ่งที่ทำฉันทะ ความพยายามไม่ท้อถอยวิริยะ ความตั้งใจจดจ่อ จิตตะ และการพิจารณาใคร่ครวญวิมังสา มีข้อไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออใช่เลย นี่แหละคือสิ่งที่เป็นอยู่ หรือตรงกับประสบการณ์ของเราจังบ้างไหมคะ หรือในทางกลับกันมีข้อไหนที่รู้สึกว่า โอ้โห ข้อนี้แหละคือความท้าทายที่สุดของเราเลย ในการที่จะนำไปปรับใช้จริงในชีวิตประจำวันณตอนนี้
การลองใคร่ครวญกับตัวเองแบบนี้บ่อยๆ ซึ่งก็คือการใช้วิมังสาอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญดอกหนึ่งก็ได้ ที่ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และหาวิธีที่จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ดีขึ้น แต่ยังอาจจะนำพาเราไปสู่การค้นพบความหมาย หรือความสุขที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จากการได้ลงมือทำสิ่งต่างๆ อย่างมีคุณภาพและเต็มศักยภาพของเราเองก็เป็นได้นะครับ
ลองนำคำถามนี้ไปขบคิดกันดูนะคะ หรือถ้าใครฟังแล้วมีมุมมอง มีความคิดเห็น หรือมีประสบการณ์ส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมอิทธิบาท สี่ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ หรือความท้าทายที่เคยเจออยากจะแบ่งปันเรื่องราว ก็สามารถมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆท่านอื่นได้มากเลยทีเดียว ถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ